สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับกับ Nitrage JR นะฮะ Metallic Special ใช่ กล่องนี้ Limited แต่ Limited ที่ไม่ใช่รหัส Limited อ่าทำไมไม่ได้รหัส Limited เพราะมันคือรหัสแบบทั่วไปเลย หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้า แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือมันมีสติกเกอร์ Metallic Special นะฮะ หายากไหม ยากแล้วแหละ นะ โอเคครับ ข้างในก็เปิดดูกันเลยนะ สิ่งที่เราจะได้นะฮะ ก็คือ Body Metallic ของ Nitrous นะฮะ ประมาณนี้นะ อันนี้ถ้าใครดูข้างกล่องเห็นเป็นตัวธรรมดาก็ลองดูหน้ากล่องนะฮะ ว่ามันมีสติกเกอร์ไหม จริงๆก่อนหน้าก็เคยมีสติกเกอร์ของตัวซาวาน่ารีโอนะฮะ metallic เงินกับ metallic ทองนะ แต่ผมจำรหัสไม่ได้ ถ้าหามาได้ก็จะหามาให้ดูนะฮะ หายากมากแล้ว เสียดายมาก ตอนนั้นไม่ได้ซื้อเก็บร้านเจ๊ใหญ่นะฮะ สิบกว่าปีได้แล้วอ่ะ อ่ะ ล้อชุบสีเงิน หน้าแคบหลังกว้าง ชุดเฟือง เอ็ม เอส หนูการไม่มีอะไร center ของ เอ็ม เอส นะฮะ สวิตช์เขี่ยนะ โอเค อันนี้ก็ชุด part เอ็ม เอส พร้อมหัวท้ายนะฮะ ยางจะเป็นยาง slick ยางนิ่ม หน้าแคบหลังกว้าง ประมาณนี้ อันนี้ก็คู่มือการประกอบ รหัสยังรหัสเดียวกันเลย ไม่มีบ่งบอกว่าเป็น metallic เลย ถ้าไม่มีสติกเกอร์แปะนะฮะ ใครโชคดีได้ตัวสติกเกอร์แปะก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ limited แน่นอน ราคาก็น่าจะไปไกลแล้วด้วย คู่มือการประกอบก็ไม่มีอะไรมาก ใครไม่เคยประกอบโครง เอ็ม เอส เนี่ย ต้องบอกว่าผมมีวิธีการประกอบนะ เผื่อใครดูคู่มือแล้วไม่เข้าใจ อยู่ใน playlist ของ mini four wheel Basic นะครับ Assembly เอ็ม เอส Chassis ประกอบโครง เอ็ม เอส น่าจะใช่ อ่า ประมาณนี้ อ่า คลิปนี้ไม่มีการประกอบเนอะ คลิปนี้แกะกล่องมาเพราะว่าซีรีส์รถที่เห็นอยู่อันไหนเป็น unbox นะฮะ ก็จะเป็นการดูอย่างเดียวไม่มีการประกอบรถยืมเขามานะครับ เป็นที่เข้าใจกันเนาะ อันนี้ก็สติกเกอร์ของไนตรัสซึ่งมันก็ดูธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ดูกันไม่ออกเลยถ้าไม่มีสติกเกอร์เนี่ย มองข้างกล่องก็จะนึกว่าเป็นตัวธรรมดา แต่ถ้าหันหน้ามา อ้าว ชิบหายตัวพิเศษ โอเค ก็มีแค่นี้แหละคลิปนี้ นะครับเราให้ดูกันเฉยๆให้เป็นที่ชื่นตาชื่นใจของ เรา สาวกของเราทั้งหลายแหล่นะฮะใครไม่เคยเห็นรถกล่องไหนก็จะได้ดูกันเราก็จะหามาให้ดูนะครับ หาเท่าที่จะหาได้นะฮะอันไหนหายากมากก็อาจจะไม่มีให้ดูนะฮะ ช่องนี้ไม่ได้มีรถ unbox ทุกกล่องนะมีไม่ครบทุกกล่องหรอกเอาเท่าที่หาได้นะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะสปอนเซอร์เราใครอยากได้รถอยากได้อะไรก็ไป ทักไปทางเพจเขาได้ ถ้าบอกมาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อสินค้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ